สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณชาเหมือนเดิมครับผมแล้วก็มากับเพื่อนผม ไอวันนี้เราก็จะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไป อ้าวลุงมาแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าผมใส่หมวก เอ้ยใส่หมวกดิลงไปลงไปแล้ว
ไปเลย
หย่อนเชือกหน่อยเดี๋ยวผมจะไปหาของก่อน
ไป
คือเกมนี้เนี่ยทุกคนมันชื่อว่าเกม Lost Current เป็นเกมที่เราต้องใช้ความสามัคคีกับเพื่อน และก็สามัคคีอย่างมากเลยในการตามหาของที่อยู่ใต้ทะเลเพื่อเอามาขายแลกเปลี่ยน
คืออยากจะบอกว่า เออ อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ <laughs> เล่นไปแล้วนะฮะ
<laughs> เมื่อกี้เล่นไปแล้วแต่ว่าตัดออกครับผม <laughs> เมื่อกี้อ่ะไอเป็นคนลงมาแต่คราวนี้คือผมเป็นคนลงไปซึ่งก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะผม
จะบอกว่าตอนแรกนี่มัน
เฮ้ยฉลามฉลามฉลามอุ้ยฉลามเกือบแล้ว
อุ้ย
อุ้ยมันกัด
ขึ้นไหมขึ้นไหม
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บไม่ขึ้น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 เก็บก่อนเก็บก่อน ขอเก็บก่อนเฮ้ยชึบเก็บทอง
เหลือ9แล้วจะขึ้นแล้วนะ
ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
โอเค
ดึงเลยดึงเลย
เอาไอ้ลุงทิ้งกูไปแล้วครับ
เอา
ไอ้ลุง
ลุง
<laughs> ลุงไม่รีบนะครับลุงรีบอีกแล้ว
ลุงไปไหนลุงมันรีบไปไหนวะไม่เพิ่งเริ่มเกม <laughs> รีบไปเกิน
แต่เราต้องค่อยๆเก็บของที่ไปเรื่อย
เราต้องค่อยๆเก็บครับผมเกมนี้เนี่ยค่อยๆสะสมไม่ต้องเก็บเยอะเพราะว่า
ๆนะฮะ
ถ้าเราใช้เวลาเก็บนานออกซิเจนอ่ะที่ส่งไปให้เราข้างใต้อ่ะมันจะลดลงครับผมแล้วถ้ามันลดลงจนเหลือต่ำสุดเราก็ตาย เฮ้ยอะไรอ่ะ
คือใครๆก็รู้ครับคุณจะพูดทำไมฮะ
ไอครับน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งติดเรือนะน้ำมันอยู่บนเรือทำไงดีอ่ะ
มันต้อง คอยขับเรื่อยๆเปล่า
หรือใช่ไหมเราต้องคอยขับเรื่อยๆเพื่อไม่ให้น้ำมันจมเรือ
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมเพิ่งเล่นครั้งแรก อ่ะครั้งที่สองอะรอบแรกกูตาย
อ๋อเข้าใจแล้วไอ คือน้ำมันจะขึ้นเรือมาเรื่อยๆเราต้องใช้ถัง
นะ เอาไปคนไปลงเอาไปเอาของเราครับไปเลย
ครับไปครับ let's go ย้อนเลย
ไปครับ ไปเลย เก็บมาให้เยอะๆครับเก็บเท่าไหร่เก็บมา
ได้เลยครับ เข้าใจแล้ว รู้แล้วว่าทำไมตาที่แล้วเราตายไอ
ทำไม
เพราะว่าเราปล่อยให้น้ำมันเข้าเรือเยอะ ทำไมมันมืดลงเรื่อยๆข้างใต้อะ
เอาครับเอาครับเอาเลยครับเก็บให้เต็มที่ฮะ
ถังน้ำอ่ะมันไว้สำหรับ ตักเอาน้ำออกจากเรือเพื่อไม่ให้น้ำมันจมเรือเราก็รู้กันอยู่แล้วจะลองเดินไปให้ไกลที่สุดนะ
ไม่ได้ไม่ได้เอาเจนหมดก่อนไม่ได้อันตราย
ออกซิเจนเหลือ7แล้วดึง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 แล้วดึงผมเร็วดึงผมจะตายแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วดึงอีก
โอ้ไม่นะออกซิเจนจะหมดแล้วโอ้โอ้ โอ้เอ็ดได้อยู่โอ้เกือบตาย
มาขึ้นมาขึ้น
นั่นดิ
รู้สึกว่าค่ำคืนนี้ยังไม่มีอะไรนะฮะรู้สึกว่าต้องรอให้เขามาขายของ
รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวนะ
คืนอุ้ย
เราต้อง
มืด
เอาของไปแลกเงินไม่ใช่เหรอไอเรือลำแรกที่มาตอนเช้าอ่ะไอลุงมันไปแล้ว
ลุงมันโง่มันมาแป๊บเดียว
<laughs>
ลุงไม่ทันได้ดมตดดมหาเลยลงไปแล้วเออ
สวัสดีครับ
เราไม่มีตังค์เราซื้อไม่ได้
ซื้อของได้ไหมขอดูก่อนเฮ้ยซื้อได้ได้ปืนไอ
ไอ้ปืนเหรอไอ้ปืนเลย
ได้ปืนแล้วเย้ กูรอดแล้ว
เก็บไว้เก็บไว้
เดี๋ยวมันจะมีพวกโจรสลัดมาเพราะงั้นเราต้องใช้ปืนเนี่ยยิงโจรสลัดครับผม จะซื้ออะไรไหมไอ
อ่า ไม่ซื้อเอ้ย เราว่าเราลงไปเก็บของได้เดี๋ยวเราลงไป
เดี๋ยว คนที่มีถังหรือเปล่าที่ลงไปเก็บได้
เดี๋ยวลอง อ๋อคนถังมาไว้ตักน้ำไม่เฉยเปล่า
ไม่รู้อ่ะไม่ต้องไปไกลนะเดี๋ยวออกซิเจนจะหมดไอ้ถังน้ำเนี่ยผมอยากเทน้ำออกมากเลย หรือว่ามันเทน้ำออกไม่ได้เพราะว่าน้ำที่อยู่ในถังนี่มันเป็นพ็อปหรือเปล่าทุกคนผมนึกว่ามันเป็นน้ำที่ตักมาเมื่อกี้นี่ อ้าวเข้าสู่วันที่ 2แล้วเดี๋ยวเราจะลองขับเรือไปข้างหน้า
คุณชายจะไปส่งอะไร เฮ้ย ทองเจอทอง ช่างมันช่างมันเปลี่ยนที่ไป
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนถอดหมดถอดหมดถอดหมด
กดผิดกดผิดเอออ่ะเรียบร้อย
โอเค ลองไปทางข้างหน้าดูนะเผื่อว่ามีอะไร
ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว ลุงอ่ะไอ้ลุง
ไหนในลุงไหนอ๋อลุงอยู่นู่น
หาลุงก่อนไปหาลุงก่อน
โอเคโอเค
ไอ้ลุงลุงไหม
เดี๋ยวขอยูเทิร์นแป๊บนึง สวัสดีครับลุงแหม คืนที่แล้วไม่ใช่ดิเมื่อวานนี้แม่งไปยังไวเลยไม่รอพวกกูทำอะไรสักอย่าง
เออ
ย่าขายแล้วเรียบร้อย สวัสดีครับลุง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมลงไปหาของให้
เดี๋ยวกลับไป เฮ้ยยังขายได้เหรอโอเคสวย ผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่าผมหยิบอะไรมาบ้างอ่ะเพราะงั้นถ้าไปตรงไหนผมก็จะกด sell กด sell อ่ะตอนนี้ได้เงินมาเท่าไหร่ขอดูหน่อย อุ้ย 4,000 ย่าขออัปเกรดมาหนึ่งขออัปเกรดก่อน 4,000 อัปเกรดอะไรได้บ้างก่อนอื่นอัปเกรดเรือถังออกซิเจนไออัปเกรดถังออกซิเจนนี่
อันนี้เก็บของอยู่ของอยู่ เอ๊ะได้ของเยอะว่ะ
แล้วก็อัปเกรดอันนี้ สายให้มันยาวขึ้น เฮ้ยมีเรดาร์ด้วย โซน่าเหรออ๋อโซน่าเอาไว้ตรวจจับโอ้ยเช่นอันนี้ราคาตั้งหมื่นเอาไฟฉาย อันนี้มีแล้วหรือเปล่าอ๋อมีแล้วโอเคอ๋อนี่คือสิ่งที่เรามีแล้วอยู่ในหมวกหรือเปล่า
ดึงขึ้นจะตายดึงขึ้นดึงขึ้น
ฮะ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 เอา
ดึงขึ้น
เร็ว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  โอ้ยโทษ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 เผลอดูของนานเกินไปหน่อย
ลุ้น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 
เอ้ยจะตายไหมเนี่ยจะตายไหมเนี่ย
เอ๊ะ
โอ้ยรอด เฮ้ยเสียวนี่ขนาดเพิ่มออกซิเจนมา ฮะมึงเพิ่มมาแค่60เองเหรอ
โอ้ยดีแล้วอันนี้มา
จากเมื่อกี้50แม่งเพิ่มมาแค่10โอ้ยกูจะบ้าตายอันนี้อะไรเนี่ย
น้ำมันน้ำมันเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
อ๋อ น้ำมันเอาไว้เติม
น้ำมันไง
มันเติมไงอ่ะ
นั่นดิเติมไงวะ
เดี๋ยวนะกูขอลองบ้าง
เเติมไงไม่รู้พี่ชาย
เติม ข้างๆนี้หรือเปล่าเดินไปตรงไหนกูก็ติดเก้าอี้เติมตรงในเรือหรือเปล่า
วางงั้นเลย ตักน้ำไหมตักน้ำตักน้ำ
ชึบ
น้ำท่วมไหมลอง
เฮ้ยน้ำ
ท่วมไหมไม่ท่วมใช่ไหม
ท่วมน้ำเมื่อกี้มันน้ำมันท่วม เฮ้ยทุกคนผมมีแผนที่ด้วยเพิ่งรู้เนี่ยว่าตัวเองเก็บแผนที่มาด้วย
เติมน้ำมัน โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยครับ ใครถามว่า
ไอครับมันเป็นคือการ entertain นะไอ
<laughs> ขอเติมยาก่อนจะตายหาแล้ว เออ
นี่หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม วางถูกหรือเปล่าไอ
ไหน
เนี่ย
แต่อะไรวะ โอ้ยว่างั้นไม่เติมเนี่ยวะ
<laughs>
สำรวจแป๊บนึงเติมตรงไหนวะ
มันเติมน้ำมันตรงไหนมันใช่น้ำมันจริงว่ามึงดูดีๆหรือยัง
ก็มันเขียนว่า fuel ไหมเชื้อเพลิงอ่ะลองตั้งดิลองตั้ง
บาเรียลไม่ได้เขียนว่า
บาเรล
fuel
เอ็ดาว อีอ่ะบาเรล
มึงเอาอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยมันขายได้มันขายได้เชื่อกู
มึงเอา
<laughs> กูมั่ว
ไม่คือกูก็เชื่อว่าเป็นน้ำมันเพราะมึงบอกพออ่านดีๆแม่งไม่ใช่น้ำมันเออช่างมันเถอะเอาวางไว้ก่อน
อ๋อมันซื้อ ใน shop ซื้อใน shop ลืมไป
ซื้อดิ
น้ำมัน1,500พี่ว่าไง
<laughs> ไม่เอาดีกว่า 1,500 ถูกเกินไป
Please help me. You're too much raining.
มีอะไรน่าซื้อบ้างเอ่ยกล่องปฐมพยาบาลใช่ไหมเออใช่กล่องปฐมพยาบาล
สำคัญสำคัญ
9 มมไหม
ทุยเผื่อพยาบาลเสีย Robux ไปหาเลย
เอ้ยพยาบาลเสีย Robux อีก
อันนี้อะไรอ่ะนึงนะ
เฮ้ยเงินไม่พอสครับไม่พอ
โอ้ย
เอา
แม่งจะขับไปก็ขับเลยเฮีย
เออไม่รอกูเลย
ลูกค้าตกรถอ่ะตกเรือดิรถอะไรวะ
เติมน้ำเอ้ยเดี๋ยวเติมออกซิเจนแป๊บหนึ่ง
ใครจะลงไปทีนี้
และน้ำมันมันเติมยังไงนี้
มันซื้อใน shop 1,500
1,500แล้วตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่
700
เฮ้ย อะไรข้างหน้าวะ
ไปนะลงแล้วนะ
ลงเลย
เออแล้วเอาทอง
ชิบหาย เดี๋ยวกูโดนสะกดจิตไอไม่ใช่กูโดนสะกดจิตดิ
เยี่ยมของ
กูติดอะไรไม่รู้อ๋อ ไม่คือข้างหน้ามีนางเงือกไอ้เหี้ยกูหลงไอ้ช่วยกูด้วยไอ้กูโดนสะกดจิตนางเงือกเล่นกู นางเงือกมาเล่นกู ไอ้ช่วยด้วยไอ้กูอ๋อ
ไม่
เนี่ยกูโดนนางเงือกเล่น โอ้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
อีดอก อีดอก
โอ้ยปล่อยกู
รอดไหมตายเหรอ
ฮะ
เฮ้ยรอดว่ะยังรอดอยู่เหรอ
เฮ้ยรอดเหรออันนี้
เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่
รอดอยู่โอเครอดอยู่เชี่ยมันรอดได้ไงวะอุ้ย
ต้องรีบไป ซื้อปลาป๋องซื้อปลาป๋องคิด
ปลากระบอกเท่าไหร่
400เดี๋ยวขายของให้เดี๋ยวขายของให้มึง
เร็วเร็วขายของให้เร็วกูต้องการปลากระป๋องบวนถ้ากูโดนน้ำหรือกูโดนกระสุนยิงกูก็ตายแล้วเนี่ยนั่นเนี่ย
เอาพาเรื่องมาขาย พี่ชายฉันบอกให้ฉันไปขายเอง อุ้ยบาเรล1,500เลยเหรอเชียไปรีบไปรีบไป
สวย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 บาเรียว1,500มาขึ้นเรือเอาอะไรนะปลากระป๋องกูต้องการปลากระป๋องด่วนปลากระป๋องเยียวยาชีวิตเอามานี่กูจะกินปลากระป๋องเอามา2ขวด
เรียกเป็น ปลากระป๋องเรียกเป็นขวดเออเก่งว่ะ ซื้อน้ำมันด้วยเฮ้ยเดี๋ยวซื้อเองเดี๋ยวซื้อเอง
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยวกินมาหนึ่งกินมาหนึ่ง
อุ้ย7,000เลยว่ะรวยว่ะเราเริ่มรวยแล้ว
มา เส้นทางสู่หัวแถวฮะทุกคนหัวแถวจากการหาปลาหาของใต้ทะเล
เรามี 7,000 ทุกคนจะไปเชื่อมันเราเป็นหัวดอยอยู่แล้วนะ
เออ
บาเรเคเอ้ยเราซื้อเหล็กมากันไหม สักด้านใดด้าน
อุ้ย
ไม่เอาดีกว่า
โอ้กูจะท้อแม่งปลากระป๋องแม่งเพิ่มเลือดกูให้ติ่งเดียวเองอะ
เติมยังไงอ๋อนี่เติม โอเคเติมน้ำมันแล้ว
เอ๊ะขึ้นแค่16
เออยังดีว่าเดี๋ยวลงอ่ะเดี๋ยวลงไปเอาของก่อน
เดี๋ยวกูขอซื้อปลากระป๋องอีกเชี่ยโจรมาตัวเดี๋ยวกูยิงกันเลย
ยิงยิงยิงเฮ้ยนั่งยิงทำไม ยู เฮ้ยตายนะระวังตาย
โอ้กูตายแน่กูตายแน่
ตายนะ เดี๋ยวนึง เดี๋ยวซื้อ barrier ก่อน
กูยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ไอ้เจี๊ยบมัน ตังหมดเอ๊ะชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันจะขึ้นเรือมันจะขึ้นเรือโอ้ย
ยิง ก
โอ้ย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 กระจกแตกกระจกแตก
ดอาร์ยิงกระสุนกดยิงกระสุน
เฮ้ยได้แล้วได้ฆ่าได้หนึ่งคน โอ้ยกูตายโอ้ย ไอ โดนยิงกูโดนยิง
อ๋อ
โอ้
โอ้ย อะไรวะไอ้ชีเล่นอย่างโง่เลย
เชี่ยแม่งโอ้โอ้
ไอ้เหี้ยระเบิดเรือกูอีก
สุดยอดเลยจริงๆ
ทุกคนนะครับ EP 2ไหม
กูว่าเราต้องพอก่อนวะ